ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ด่านทหารนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะ มา มาเล่นเล่นเงินเนี่ยเออไม่ได้เล่นเงินดิ เออ ก็มาสร้างของ จากคลิปที่แล้วนั่นเองนะคร
เดี๋ยวัแป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่คุยงานแม่เค
บ ก็คือมันเริ่มละ
ต้องใจเย็น
สองพันแล้วจะสองร้อยละ
ก็แม่บอกแม่รอแป๊บนึงไงแม่เช็คตังค์ก่อนไง
ใกล้จะถึงละ เร็ว ใกล้ละ อะไรอ่ะ ข้างนอกไม่ใช่ อย่าบอกนะว่าข้างหน้า
อ้าว
ตรงนี้ข้างหน้า
ไม่เอาไม่เอาโทรศัพท์
พี่นวลไม่เอา เอิม แล้วอ้าว จะเอส สิงโต R ไม่ใช่ R O E เอเซอร์ เฮ้ยทำไมเอาอันนี้มาให้อ่ะ อ่านี่แหละดีละ มาข้างบน แล้วเราโอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราได้อันนี้มาโอ้โหเจ๋งจัง เจ๋ง โอ้ย แกอะไรเนี่ย แกขับจรวดเป็นไหมนะ ขับเป็นอยู่ แต่ว่ามันทำแบบนี้มันลำบากเข้าใจไหม ฉันบังคับให้แกอยู่ มันลำบากเข้าใจไหม แกไอ้อ้ายบินไปแล้ว ไม่ขาแกเนี่ยปะทุทะลุเนี่ยฮะ ฉันตัวใหญ่อะ ร้อยขวบแล้วมั้ง เต่าก็ลอยได้พร้อมกับเราเลยฮึบ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วว้าย ยานมันเป็นอะไรอ่ะ เอิม ดาบ lightsaber อันตรายอันตรายดาบ lightsaber มาแล้วจ้ะ ใกล้จะมาละพรุ่งนี้เป็นดาบ lightsaber เนี่ย lightsaber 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 แล้วเราต้อง มาสร้าง อะไรเนี่ย เอออ่าอ่า ตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ ไปแล้วอ๋อ ข้างนอก จากที่เรา ข้างนอกได้เพิ่มมาแล้วเหรอ ตรงนี้เป็นสถานที่เลี้ยงสัตว์ โอ้ เอ่อ ได้เสีย นี่อันใหม่ ใหม่สุดที่ ที่ทุกคนอยากได้ อืม ขุดขุดฮึบ ตัก ตอก ขุดเสร็จแล้วก็ทำอะไรรู้ไหมนี่ กด โอ้ย ก็นะ ก็นะ ลงมา ตรงนี้ ก็มาตรงนี้ แปดสิบแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เก้าร้อย เออข้างบน ข้างบนข้างบนอย่าบอกนะว่าเราเสร็จแล้วอ่ะ เราเล่นไหนยังไม่เสร็จหรอก เอ้ย ตัวติด เจ้าเต่า สนใจเป็นเป็นอาหารของฉันไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ ไม่อยากเป็น นี่
挑一个吧，你要哪个？
ไม่เอาเต่าดีกว่าฮึบ
好，那我要这个，我们看看里边有什么好东西。哇，我这里边这是个什么？哇，这是个僵尸。看看我这里边有没有糖？什么也没有，只有一个大僵尸。
อ๋อ อือหือ
哈，我的又没有糖。
เพชรไม่พอแน่เลย เฮ้ย เราได้มาแล้ว เราได้มาเพิ่ม ทั้งหมด เขาสี่ เออในที่สุดก็มี เออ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  เรายังไม่เสร็จแค่นี้หรอกนะเพราะว่ามันยังเหลืออีกนะ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว อ่ะเฮ้ย อ๋อ นี่ไง <laughs> ให้ดูตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไม่เอาตัวปืนนี่ไงตัวนี้นี่แหละ
นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ
เออ แล้วก็ ไม่ มันมีแค่นี้กันน่ะ กำลังหนุกเลย เนี่ย รีเซ็ตเรียบร้อย เราเอาปืน นี้ อืม ละฮึบฮึบ ง่ายกว่า เอาตรงนี้ เอาตรงนี้แหละ
ก็มีสีฟ้า
มาถึง เออฮึบโอ้ยอุกกาบาตต้องหลบด้วย งั้นเครื่องบินลำนี้มันจะพังไม่ใช่จรวด แต่เราก็ขี่จรวดเป็นไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมมัน มันยากลำบากแบบนี้ โอเคได้ละ โอ้ย
ไม่มี
เออ เนี่ยเขาแม่ดูว่าจะได้ไปเตรียมตังค์ถูก ไม่มีไม่มีอย่างเดียวเดี๋ยวเหอะ
ได้แล้วไปทางด้านนี้นะคะ
พอละ อันนี้แหละ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย